ศูนย์รักษาความสงบนะครับได้ขอลุยพื้นที่ขออภัยนะครับศูนย์รักษาความสงบนั้นได้ลุยขอพื้นที่โดยรอบทำเนียบนะครับแล้วก็มีการค้นพบอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนและก็รวมไปถึงยาเสพติดเป็นจำนวนมากขณะที่ทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับยืนยันว่าไม่ใช่ม็อบที่สันติอหิงสาอย่างแน่นอนนะครับโดยได้ย้ำว่านายกรัฐมนตรีนั้นให้ใช้ไม้อ่อนเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นครับ หลังจากที่ถูกม็อบประชาธิปัตย์บุกเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลและสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมาอย่างยาวนาน ล่าสุดวันนี้ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.ได้สนธิกำลังยึดพื้นที่รอบทำเนียบคืน ภายหลังการดำเนินการเสร็จร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศรส.แถลงว่า วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าขอคืนพื้นที่รอบทำเนียบรัฐบาลที่ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ปักหลักยึดพื้นที่มานาน สิ่งที่พบส่วนใหญ่นั้นเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเป็นระเบิดและอุปกรณ์ร้ายแรงได้ อาทิหนังสติ๊กหัวน็อตตะปูปุ๋ยยูเรียรวมทั้งยาเสพติดใบกระท่อมบ้องกัญชา ทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการชุมนุมของแนวร่วมม็อบประชาธิปัตย์ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอ้างมาโดยตลอดว่าชุมนุมโดยสงบไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งนายสุเทพจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ บ้านเมือง อยู่กันไม่ได้ ไม่ใช่รัฐล้มเหลว แต่รัฐบาลล้มเหลว แต่นายก ท่านประนีประนอม พวกอยู่มหาดไทย ดูแล้วฟังไว้ ให้กลับบ้าน การเรียกร้องให้นายกลาออก มันทำไม่ได้และผิดกฎหมาย และในระบอบประชาธิปไตยมันไม่มีคนกลาง มันมีรัฐบาลกับฝ่ายค้าน ผมฝากบอกไปยังนายสุเทพและคณะ ไอ้นักวิชาการทั้งหลาย ที่อยากได้ดีโดยการปฏิวัติ มาทางรัฐ ให้ผมว่าง แล้วมาออกรายการโทรทัศน์ดีเบตกัน
ผู้อำนวยการศรส.ยืนยันว่าที่ผ่านมารัฐบาลมีจุดยืนไม่ใช้ความรุนแรงตามที่นายกรัฐมนตรีกำชับไว้เพราะไม่ต้องการให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เห็นได้จากการขอคืนพื้นที่ครั้งนี้ที่รัฐบาลเลือกจังหวะเวลาที่เหมาะสมและขอคืนพื้นที่ได้โดยไม่เกิดการปะทะกัน จากนี้ไปนะครับจึงขอให้ผู้ชุมนุมเดินทางกลับไม่ร่วมชุมนุมกับนายสุเทพซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีกบฏอีกต่อไป และหลังจากนี้จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วทยอยการขอคืนพื้นที่อีกหลายจุดโดยเฉพาะรอบกระทรวงมหาดไทยและศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ พลโทภราดร พัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เปิดเผยว่าการดำเนินการในวันนี้ต้องการขอคืนพื้นที่ทั้ง 4 จุดแต่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์และภาวะสิ่งแวดล้อม โดยวันนี้ต้องการพื้นที่เดียวคือบริเวณล้อมทำเนียบรัฐบาลส่วนที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเป็นการส่งสัญญาณให้แกนนำรับทราบว่าเราต้องการพื้นที่คืนบางส่วน และอยากขอให้เข้าใจในนโยบายของรัฐบาล การแก้ไขปัญหาทุกจุดเน้นสันติวิธี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดหลักนิติรัฐ เมื่อทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองก็เกิดความสงบ